มาสอนวิธีใช้รุ่นนี้นะคะ H เจ็ดแปด Max อ่า รุ่นนี้เขาจะใช้แอปตัวนี้เลย ดูหน้ากล่องเขาจะเขียนไว้ว่าแอป HiWatch Pro ตัวนี้นะคะ ให้เราเข้าไปโหลดแอปใน Play Store เนาะ เขียนว่า HiWatch Pro ตัวนี้นะคะ ลูกค้า HiWatch Pro มี Pro ด้วยนะ P อ่า เนี่ย ไปโหลดแอปสีน้ำเงินแบบนี้มาได้เลย อ่ะ โหลดมาแบบนี้นะคะ ตอนที่เขาขึ้นอะไรมาให้นะคะ ลูกค้าแบบเนี้ย ให้เรากดอนุญาตให้หมดนะ อ่ะ ขณะใช้แอปกดอนุญาตให้หมดนะคะ เขาจะได้แจ้งเตือนข้อความให้เราได้ ทีนี้เราก็มาเริ่ม มาเริ่มเชื่อมต่อผูกอุปกรณ์กันเลยเนาะ เข้ามาตรงตั้งค่าตรงนี้นะ อ่ะ เข้ามาตรงตั้งค่าแล้วก็ดูว่าบลูทูธเราเปิดไว้ไหมเนาะ ไปเปิดบลูทูธให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็กดตั้งค่าเข้ามาตรงผูกอุปกรณ์เพื่อเพื่อสัมผัสกับคุณสมบัติเนี่ย กด กดผูกเลยนะ อนุญาตนะคะ แบบนี้ อ่ะ เขาก็จะขึ้นมาให้ รหัสตัวเครื่องเราดูยังไง เราเข้ามาดูตรงตั้งค่าตรงนี้ แล้วก็กดตรง about เขาจะขึ้นว่า เนี่ย อันนี้จะเป็นรหัสตัวเครื่อง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งเก้า ดี อ่ะ เดี๋ยวลองดู เขาจะขึ้นชื่อว่า H เจ็ดแปด นะ H เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งเก้า ดี อยู่ไหนอะ นี่ อยู่นี่นะคะ H เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งเก้า ดี อ่ะ เราก็กดเชื่อมต่อไปเลย อืม เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว เราเข้ามาตรงตั้งค่าตรงนี้ อ่ะ เขาจะขึ้นให้จับคู่ แล้วก็ จับคู่อีกตัวหนึ่งเลย เขาจะเป็นตัว H เจ็ดแปด Max จะมีสองบลูทูธนะคะ มีสองชื่อ H เจ็ดแปด Max อันที่หนึ่ง แล้วก็ H เจ็ดแปด Max อันที่สอง อ่ะ ทีนี้เราลองกดตรงนี้ดู ถ้าเขามาสั่นที่นาฬิกาแบบนี้นะคะ ลูกค้า เนี่ย ก็แสดงว่าเขาเชื่อมต่อได้แล้ว ทีนี้เราก็มาเปิด อ่ะ เปิดตรงนี้ก่อน ข้อความ เปิดไว้ เพราะว่าถ้าว่าลูกค้าไม่เปิดเขาก็จะไม่แจ้งเตือนเนาะ พวก เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือน ไลน์ แจ้งเตือนอะไรแบบเนี้ย เราเข้ามาเปิดให้หมด ถ้าเป็นของ Android เราต้องมาเนี่ย มากดเปิดตรงนี้ด้วย อืม กดอนุญาตให้หมดแบบนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็กลับเข้าไปที่แอปใหม่อีกรอบหนึ่ง กดเปิดให้หมด อืม กดเปิดนะคะ เพราะเวลาเขาแจ้งเตือนเขาก็จะสามารถแจ้งเตือนมาที่ตัวสมาร์ทวอทช์ได้ เนี่ยไปแจ้งไปเปิดให้ครบหมดหมดก่อน อ่ะ เปิดเรียบร้อยแล้วทีนี้ เราลองส่งข้อความดูว่า เขาจะขึ้นแจ้งเตือนไหมนะ นี่เขาแจ้งเตือนมาที่โทรศัพท์ อ่า เขาก็ ขึ้นแจ้งเตือนที่นาฬิกาด้วยเหมือนกัน แบบนี้เนาะ เนี่ย เขาจะแจ้งเตือนให้เราแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็เข้าไปที่ หมุนหมายเลข เข้ามาทำไมตรงหมุนหมายเลขก็ เพราะว่าเราจะมาเปลี่ยนภาพหน้าจอกัน อันนี้เป็นภาพของทีมที่เราจะเปลี่ยน อ่า ถ้าลูกค้าต้องการจะเปลี่ยนภาพหน้าจอนะ ให้เข้ามาตรงตั้งค่าหมุนหมายเลขก่อน แล้วก็ไปเลือกหนึ่งภาพ อ่า เลือกหนึ่งภาพนะคะ แล้วก็เปลี่ยน เลือกตรงเปลี่ยน เปลี่ยนพื้นหลังการโทร อืม เรากดอนุญาต แล้วเราก็เลือกภาพมาหนึ่งอัน สมมุติเราเลือกอันนี้เนาะ สมมุติเลือกรูปภาพตัวเราเอง อ่ะ เลือกเรียบร้อยแล้วเราก็กดโทรออก แบบนี้ เขาก็กำลังจะเปลี่ยนภาพให้เราแบบนี้นะคะ ก็รอเขาเปลี่ยนภาพเนาะ เปลี่ยนภาพหน้าจอแล้วเข้ามาตรง เข้ามาตรงนี้ เนี่ยเข้ามาตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกเปลี่ยน เปลี่ยนพื้นหลังการโทร เข้าไปเลือกรูปภาพของเราให้เรียบร้อย แล้วก็กดโทรออกตรงตรงนี้นะคะ เขาก็จะเปลี่ยนภาพหน้าจอให้เราเนาะ อ่า แล้วทีนี้เราจะมาตั้ง เราจะมาตั้ง ค่า พลิกข้อมือกัน พลิกข้อมือตั้งตรงไหนนะคะ ให้เราเข้ามาตั้งตรงนี้เนาะ นี่ยกข้อมือหน้าจอสว่าง ถ้าต้องการจะให้เปิดตลอดเราก็ เลือกเวลาเลย อ่า แม่ค้าจะไปเลือกที่เที่ยงคืน ถึงเที่ยงคืนนะ อ่า เลือกแบบว่าให้พลิกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบนี้ อืม อ่ะ เที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนเนี่ย อ๋อ อ่ะ ถึง ยี่สิบสามนาฬิกาก็ได้ อืม โอเค แบบนี้เนาะ แล้วก็ดูด้วยนะคะว่าเราตั้งไว้เวลาไหน อ่า แล้วรุ่นนี้จะมีแจ้งเตือน แจ้งเตือนนั่งนานๆ เราก็สามารถเลือกเวลาได้ อ่า เดี๋ยวลองดูนะว่าไปตั้งพลิกข้อมือแล้ว หน้าจอเขาจะติดไหม หน้าจอก็สว่างแบบนี้แล้วเนาะ อ่า แล้วเวลาโทรออกนะคะ โทรออกแบบไหน อ่า เราลองมาดูกันที่การโทรออก ลองกดโทรออกดู อ่า โทรออกได้แล้ว แต่เวลาที่ลูกค้าจะโทรออกลูกค้าต้องมาดูที่ ตัว การตั้งค่าของเรานะ ตั้งค่าของเราเราต้องไปเชื่อมบลูทูธไว้ทั้งสองตัวนะคะ เขาจะชื่อ H เจ็ด แปด Max นะคะ เชื่อมต่อให้ครบทั้งสองตัว ชื่อ H เจ็ด แปด Max เหมือนกันทั้งสองอันเลย เชื่อมให้ครบทั้งสองอันนะคะ เขาถึงจะ เขาถึงจะโทรออกได้เนาะ ถ้าเชื่อมแค่อันเดียวเขาจะเชื่อม เขาจะโทรออกไม่ได้ต้องขึ้น H เจ็ด แปด Max ทั้งสองอันเลยแบบนี้เนาะ ก็ ก็จะเป็นเชื่อมการโทรหนึ่งแล้วก็เชื่อมแบบว่าข้อความหนึ่งแบบนี้เนาะ อ่า สำหรับตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ